สวัสดีครับ ชิ้นนี้ก็เป็น swing arm Xmax แล้วก็ล้อ Xmax นะครับ swing arm จะทำเป็นสีเขียว candy แล้วก็ล้อจะเป็นสีส้มนะครับ ส่งมาจากจังหวัดเลย ซุ้มเลยรามนั่นแหละครับ ของแก๊งนี้ ตัว arm อ่ะผมเพิ่งเคยพ่นเป็นครั้งแรกครับ ก็งานก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องตั้งแต่เตรียมผิวอ่ะก็คือลูกค้าไม่ได้ถอดลูกปืนออกมาครับ ผมก็ต้องมานั่งถอดออกซึ่งมันถอดออกยากมาก แล้วก็ตรงบูทที่ผมเอาตะขอห้อยงานมาห้อยอ่ะนั่นแหละ ส่วนล้ออยากได้เป็นสีส้ม candy นะครับ ล้อ Xmax ต่อให้จะทำเป็น สิบยี่สิบ รอบก็ตามผมก็ยังยืนยันอะว่ามันเป็นล้อที่พ่นยากเพราะว่าซอกกลางมันลึกครับ แต่ทีเนี้ยเรื่องสีผมผมตัดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเราน่าจะพูดกันไปทุกคลิปละ แต่ที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องข้อมูลเทคนิคนิดนึง ถ้าเพื่อนๆสังเกตในคลิปก็คือจะเห็นผมว่าผมเอาอะไรมาใส่ปลายปืนใช่ไหมเนี่ยไอ้ตุ้มเนี้ยเขาเรียกว่า Super Corona Ring ครับ มันถ้าถามว่ามันการทำงานมันเป็นยังไง ถ้าเปรียบเทียบแบบให้เพื่อนๆนึกภาพออกเลยนะ แบบเห็นง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราใส่ Super Corona Ring ครับ เวลาเราพ่นสีไปอย่างเงี้ย ตรงไหนที่สีมันเกาะมันติดแล้วครับ มันต่อให้เราไปพ่นที่เดิมอ่ะ สีก็จะไม่ไปกองไม่ไปกระจุกอยู่ที่เดิมครับ นั่นแหละ ก็คือมันเอาไว้ให้ช่วยเรื่อง มันเรียกเป็นไอออนดีกับไอออนเลวอ่ะ นั่นแหละ ถ้าเราพ่นไปแล้ว พ่นย้ำๆที่เดิม มันก็จะไม่เกาะครับ มันก็จะหลุดออกไปตามลมหรือว่าโดนอากาศเป่าออกครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่เวลาเราพ่นมาที่เดิมเนี้ย สีก็จะไปยึดเกาะที่เดิมครับ มันทำให้เนื้อสีหนาขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเพื่อนๆใส่แล้วจะจะกดไกปืนเต็มที่เลยนะ อันนั้นน่ะถ้ากดยังไงก็ยับครับชิ้นงานอ่ะ พวกอุปกรณ์เสริมนี้มันแค่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็สะดวกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเข้าใจในการทำงานของมันด้วยเนาะ อันนี้ก็ข้อมูลเล็กน้อย เห็นหน้าตามันโง่ๆอย่างนี้คือมัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทอะเพื่อนๆคิดดูแล้วกันว่ามันแพงเพราะอะไร ผมเอามาใส่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันแพงเพราะอะไร แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นการทำงานของเราเนาะ เราก็ต้องลงทุนกับอุปกรณ์เพื่อให้งานเรามันพัฒนาไปได้มากขึ้นครับ ฝรั่งก็ใช้กันทุกคน ผมพอผมมาลองพ่นผมว่าเออ มันก็สมควรอยู่หรอกที่งานบ้านเขามันสวยครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอโทษพี่ที่อยู่อุดรกับขอนแก่นครับ ที่แกทำล้อฟอร์ซ่าสีเขียวกับสีชมพูไป พอดีผมไปส่งของแล้วแฟดเขาสลับกล่องกันครับทำให้สองคนนี้ได้รับล้อไม่ใช่ของตัวเอง ผมก็อยากขอโทษพี่ตรงนี้ด้วยครับ ขอโทษจริงๆครับ ผมส่งมาเป็นร้อยกล่อง ผมเพิ่งเคยเจอนี่แหละ ก็ตอนนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แชทผมอาจจะตอบช้าบ้างนะครับ เพราะว่าทุกอย่างผมทำคนเดียวหมดเลย อาจจะตอบช้าบ้างหรือตอนกลางคืนผมค่อยจะตอบครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ